โอ้เก่งจังเลยค่ะ ต่อไปเลยนะคะแม่ขอใส่น้ำตาลให้อันนี้ใส่น้ำตาลลูกใส่น้ำตาลค่ะ ลูกเป็นคนใส่เองเอาโอเคใส่แล้วก็ผัดค่ะว่า โอ้โห น่ากินฟัง โอเคเดี๋ยวไม่ต้อง ใส่ผงปรุงรสค่ะผงปรุงรส โอเคค่ะใส่เลยค่ะโอ้ผัดเลยค่ะผัด โอ้ เสร็จแล้วใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ
ระวังค่ะ
ใส่เทไปเลยหมดเลย โอเคอร่อยมากค่ะเอาผัดทีนี้ แม่ขอช่วยได้ไหมคะนิดนึงแป๊บนึง โอเค
เพราะว่าข้าวมันแข็ง หนูเห็นที่หนูที่ช่วยแม่ให้ทาน
โอเคโอเคตอนนี้หนูผัดนะคะหนูผัดให้มันหอมๆก่อน ให้ข้าวมันสะดุ้งกระทะสักครู่ โอ้โห ใส่ผักด้วยสักหน่อยไหม ให้มันมีสีเขียวๆ
ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ
<laughs>
ใช่
อ้าวเด็กต้องกินผักไม่ใช่เหรอคะ
เลยเหรอ แม่ต้องกินของเลยอ่ะ
หอมไหม
หอม
หอมไหมคะไหนแม่ให้ชิมก่อน โอ้
น้ำตาลยังไม่ใส่
หอมเลย ลองชิมสิ อ่ะ ชิมเอง เป็นไงบ้าง อร่อยอร่อยเลยใช่ไหมโอเคงั้นแม่ปิดเลยนะคะ ปิดแล้วเก่งมาก กูจ๊อบ ว้าวอร่อยจริงๆเหรอเดี๋ยวขอชิมหน่อยแม่ไม่เชื่อเลยนะเนี่ย อร่อยจริงๆอ่ะ แม่เอาแบบทำอร่อยอย่างเงี้ย เสร็จแล้วอ่ะจะเทจานมาแม่ช่วยค่อยตัก ค่อยๆนะคะ โอ้โห ค่อยๆ ว้าวโอ้ ขอให้ยกหน่อย โอ้โห เก่งมากเลยค่ะอ่ะหนึ่งแค่เอาหนูแค่คนหนูแค่คนออกอ่ะหนึ่งอัน เดี๋ยว โอเค
โอ้ย
โอเคค่ะ เก่งมากเลย
เอาให้ไอติม
แม่ครัวทำเลิฟนิดหน่อย
โอ้ไม่
อ้าว
ไม่
หยิบใส่ลูกไม่หยิบใส่มันร้อนเห็นไหม
อืม
โอ้แม่ครัวเก่งจังเลย
ไม่ร้อน
โอเค เก่งมากค่ะ
เก่งมากเอาให้ครัวหันหน้ามา
ครั้งน่าจะเป็นเมนูอะไรเรามาติดตามกันนะคะ
แม่ครัวทำอะไรคะ
โอเค
แม่ครัวหันหน้ามาพูดเลย เออ
ไปเอาเขาไว้ที่โต๊ะค่ะไว้ที่โต๊ะ
ฝากติดตามด้วยนะครับน้องอะไรนะ
น้องออกแบบต้องน้องออกแบบน้องออกแบบ
น้องออกแบบ จะไปกินตรงไหน อ๋อรีบวางข้างบน โอเค ให้มันเย็นก่อนนะคะอย่าเพิ่งให้มันเย็นก่อน โอเคบอก อร่อยไหมครับ ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายหน่อยลูก ว้าวอร่อยมาก เยี่ยม